วันนี้เราจะมาทำโต๊ะโดยขาโต๊ะเนี่ยทำมาจากเชือกกันแหละครับ เห็นไหมฮะว่ามันน้องแนงน้องแนงห้อยๆแบบนี้ แต่มันก็สามารถรับน้ำหนักแผ่นข้างล่างได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราวางบนพื้นแล้วแล้วก็ ยวบครับ พังครับ ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่ามันตั้งไม่ได้ครับ แต่ถ้าผมเติมอะไรเข้าไปนิดนึงแล้วแล้วก็ มันจะสามารถตั้งได้โดยใช้เพียงแค่เชือกนี้เองแหละครับ เห็นไหมฮะ เสริมเข้าไปเติมเข้าไปนิดเดียวเองก็ตั้งได้แล้วแหละครับ การทดลองในบ้านวันนี้ครับ โต๊ะลอยได้ครับ สวัสดีครับผมพลครับและนี่คือ SaySci ครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้แล้วครับเราจะมาทำโต๊ะลอยได้แบบนี้กันนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้เนี่ยก็ง่าย ๆเลยครับเราต้องมีกระดาษแข็งแบบนี้แหละครับผมเอากระดาษแข็งที่ค่อนข้างจะหนาหน่อยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเอาไว้ใช้ตอนที่ผมทำโล่ YouTube นะฮะถ้าใครจำได้นะครับแล้วก็มีเรื่องของเชือกสองอย่างแค่นั้นเองแหละครับกระดาษแข็งเชือกและแน่นอนครับการตัดการติดอะไรอย่างนี้กรรไกรคัตเตอร์กาวก็อย่าลืมนะครับเราจะมาทำตรงนี้กันเริ่มต้นครับเราตัดกระดาษแข็งให้มันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เลยนะครับสี่เหลี่ยมเลยนะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ตัดกระดาษแข็งครับให้มันเป็นรูปตัว L แบบที่กำลังขึ้นอยู่บนจอตรงนี้เลยนะครับและเสร็จปุ๊บเราก็เอามาติดให้มันตั้งฉากแบบนี้แหละครับเห็นไหมฮะเราติดให้มันตั้งฉากทั้งสองฝั่งเลยนะฮะเราก็จะได้กระดาษแข็งที่มีตั้งฉากตรงนี้อยู่นะครับให้เหมือนกันเลยแหละครับหลังจากนั้นแล้วเราก็เอามาตั้งแบบนี้ครับและผูกเชือกเส้นตรงกลางนะครับผูกเชือกเส้นตรงกลางนะให้เรียบร้อยนะครับจะสังเกตว่ามีเชือกตรงกลางอยู่นะครับและหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ผูกเชือกเส้นทั้งสี่ฝั่งตรงนี้นะครับเพียงเท่านั้นเองแหละครับเราก็จะสามารถตั้งเป็นโต๊ะแบบนี้ได้แล้วนะครับตรงนี้นะครับผมหยิบปากกาที่ผมหาได้รอบตัวในตอนนี้นะครับมันไม่ได้เพียงแค่ตั้งให้มันอยู่ในรูปแบบนี้ก็ได้มันยังสามารถรับน้ำหนักได้ในระดับหนึ่งด้วยนะครับเราวางกรรไกรเราวางปากกาอะไรลงไปครับเห็นไหมล่ะฮะว่ามันยังลอยได้อยู่ถึงแม้ว่าผมอาจจะทำเชือกสี่มุมตรงนี้ไม่ได้ perfect มากทำให้มันเองเนี่ยอาจจะมีการเอียงบ้างอะไรบ้างถ้าหากว่าใครที่ดูอยู่แล้วอยากลองทำนะครับลองไปทำให้มันดูดีๆนะฮะถ้าเราลองดูดีๆนะฮะเราจะเห็นเลยนะครับว่าจริงๆแล้วตรงนี้นะฮะมันไม่ได้มีการที่แบบว่าเราเอาเส้นเอ็นมาขึงหรืออะไรทำให้มันลอยได้เลยนะแต่ถ้าเราลองดูดีๆครับมันจะมีเรื่องของเชือกเส้นตรงกลางเนี่ยที่จะตึงมากๆเลยเลยครับและมันจะมีตัวตัว L ตรงนี้ครับที่เราเอามาเป็นการ support ตัวข้างบนไว้แต่นี่มันไม่ใช่มายากลครับนี่คือเรื่องราววิทยาศาสตร์กับสิ่งที่เรียกว่า tensegrity structure นั่นเองแหละครับถามว่ามันตั้งแบบนี้ได้ยังไงครับทำให้มันดูเหมือนกับแผ่นข้างบนเนี่ยมันลอยผมใช้คำว่ามันดูเหมือนกับเพราะอะไรครับเราก็เห็นอยู่แล้วครับว่ามันมีเชือกตรงนี้อยู่นะครับมันไม่ได้ลอยแบบไม่มีอะไรเสริมหรือไม่มีอะไรมา support นะครับ แต่จุดที่ทำให้มันลอยได้ครับ นั่นก็คือโครงสร้างตัว L ตรงนี้ และเชือกเส้นตรงกลางนี้นั่นเองเลยครับ กลับมาตัวแรกของเราครับ ตัวแรกที่เราทำให้ดูนะครับ เรามาดูตัวเชือกกันก่อนครับ เมื่อมีแรงมากระทำกับตัวปลายเชือกตรงนึงครับ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าแรงตึงเชือกขึ้นมา ซึ่งไอ้เจ้าแรงตึงเชือกตรงนี้เนี่ยมันจะเท่ากันทั้งเส้นเลยครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าแรงตึงเชือกตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถรับน้ำหนักได้นะครับ โดยการดึงของมันขึ้นมาว่า แต่ถ้าสมมติว่ามันมีแรงกดทับมันลงมาครับ อย่างเช่นการที่เราเนี่ยวางมันกับพื้นแล้วจับแผ่นล่างปุ๊บเรียบร้อยครับ ยวบครับ มันทำให้ไม่สามารถรองรับเหมือนเสาแข็งๆได้ เพราะว่ามันยืดหยุ่นสูงแล้วมันก็ยวบลงมาแบบนี้นั่นเองครับ คราวนี้เนี่ยเราต้องการที่จะให้เชือกมันไม่ยวบครับ เราก็เลยต้องเสริมไอ้ตัวโครงสร้างตรงกลางนี้ขึ้นมาครับ โครงสร้างตรงกลางนี้นะครับ มันจะช่วยในการรองรับทั้งแรงที่กดทับและเกิดเส้นเชือกตรงกลางนี้เนี่ยเกิดแรงตึงเชือกขึ้นมาครับ เมื่อเกิดแรงตึงเชือกและรองรับไอ้แรงกดทับจากน้ำหนักของแผ่นข้างบนมาแล้วเนี่ย มันทำให้สามารถตั้งได้แบบนี้นั่นเองเลยครับ แต่ว่าไอการที่มันลอยได้ตรงนี้ครับทำไมถึงจะต้องมีเชือกที่สี่มุมตรงนี้แหละครับ ถึงแม้ว่าไอโครงสร้างตรงกลางเนี่ยสามารถตั้งได้เนี่ย แต่มันต้องอาศัยการที่มันอยู่ตรงกลางทำให้มันสมดุลเป๊ะมากๆ และถ้ามันขยับเพียงนิดเดียวแล้วก็มันก็คว่ำทันทีเลยครับ การที่มีเชือกสี่เส้นตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการประคองครับแผ่นข้างบนทำให้มันไม่ได้เอ็นไปทางด้านใดด้านหนึ่งจนมันล้มได้ ถ้าหากว่ามันเอ็นด้านหนึ่ง เชือกอีกสามเส้นจะเกิดแรงตึงเชือกขึ้นมา และรองรับทำให้มันไม่ได้โค่นลงมานั่นเอง และทำให้มันตั้งได้แบบนี้แหละครับ นี่คือ tensegrity structure หรือบางคนอาจจะเรียกว่า tensegrity table โต๊ะลอยได้หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่นี่คือเรื่องราวของวิทยาศาสตร์และฟิสิกส์ และนี่คือการทดลองที่ง่ายๆที่สามารถทำได้เองที่บ้านนะครับ ใครอยากลองทำดูนะครับ นอกจากรูปแบบแบบนี้แล้วนะฮะ ยังมีอีกหลายรูปแบบเลย บางคนทำมาจากเลโก้ บางคนทำมาจากแผ่นพลาสติก บางคนทำมาจากไม้ที่เป็นแท่งนะครับ มีอีกหลายรูปแบบบนโลกออนไลน์เลย แต่ของผมเนี่ยหาอะไรที่รอบตัวที่ง่ายที่สุด นั่นก็คือกระดาษแข็งกับเชือกสองอย่างเท่านั้นเอง นี่คือ tensegrity structure โต๊ะลอยได้ ทำไมถึงลอยได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับพวกเรากลมๆข้างล่างนี้ แล้วดู สอง คลิปนี้ครับ คลิปบนคือคลิปล่าสุดของช่องเรา และคลิปล่างคือคลิปที่ YouTube คิดว่าคุณควรดูจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูนะครับ และอย่าลืมติดตามเรื่องราววิทยาศาสตร์หรือการทดลองสนุกๆแบบนี้ได้กับช่องเรา SaySci นะครับสำหรับวันนี้ผมพลจาก SaySci ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ